สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวราศีมังกรลัคนามังกร คลิปนี้จะเป็นคลิปอ่านดวงความรักความสัมพันธ์รายเดือนประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 ของเพื่อนๆลัคนาราศีมังกรนะคะ ขอให้ทุกคนทำใจให้สบายๆ แล้วก็ทำจิตให้นิ่งให้มากที่สุดนะคะ ก่อนอื่น เราจะมาขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าเจ้าชะตาของท่านที่ผ่านเข้ามารับชมคำทำนายทุกท่านนะคะ ได้โปรดอนุญาตเปิดทางเปิดกระแสจิตให้พิมพ์ได้เชื่อมต่อกับท่านได้ และได้รับรู้ถึงสถานการณ์อดีต ปัจจุบัน อนาคต สื่อสารออกมาผ่านทางหน้าไพ่ณเวลานี้ตอนนี้ด้วยนะคะ เราจะมาเริ่มกันเลย ขอให้เพื่อนๆลัคนาราศีมังกร คลิปจะเป็นทำใจให้สบายๆนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปแบบ อ่านความสัมพันธ์แบบโดยรวมนะคะ ไม่ได้แยกสถานะว่า คนโสด คนมีคู่หรืออะไร พิมพ์จะเช็คเป็นพลังงานรวมเลยว่าเดือนนี้จะเป็นดวงของใคร พลังงานของใครจะส่งเข้ามานะคะ พลังงานอาจจะตรงกับเรา หรืออาจจะตรงกับเพื่อนๆที่อยู่ในลัคนาราศีเดียวกันกับเราก็เป็นได้นะคะ โอ้ Queen of Cups โอเค เพื่อนๆลัคนาราศีมังกรในเดือนนี้ ใครกำลังรอคอยความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่กำลังจะเข้ามา หรือมีการเฝ้ารอคอยใครบางคนที่อาจจะเดินหายจากเราไป ณ ตรงเนี้ยพิมพ์เห็นว่า หลายๆคนตัดความสัมพันธ์เดิม จบจากความสัมพันธ์เก่ามาแล้ว ด้วยเรื่องสาเหตุที่มันกระทันหัน สาเหตุที่มัน น่าจะ รุนแรงกระทบกระเทือนจิตใจเรามาพอสมควร แต่ในฝั่งของเราเนี่ย เราเป็นคนตัดเขาเองก็ได้ เขาเป็นคนตัดเราไปก็ได้ด้วยนะคะ แต่มันมีในเรื่องของระยะทาง ความรักที่อยู่ห่างอยู่ไกลกัน อยู่ห่างกันออกไปแล้วเฝ้ารอคอยที่จะได้พบได้คุยกัน ได้พูดได้คุยได้เคลียร์ก็ได้นะคะ มีการอยาก เริ่มใหม่ อยากเริ่มใหม่ อยากเริ่ม อยากคุย อยากเคลียร์ อยากพูดคุยนั่นแหละค่ะ นะคะ มันมีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่า เราให้และรับไม่เท่ากัน เหมือนเราให้ความรู้สึกเขาไปมากๆเลย แต่ว่า เราอาจจะได้กลับมาแบบไม่เท่าเทียมกันอย่างนี้ก็ได้ หรือเราร้องขอ ความเท่าเทียมให้กับเรา คือเรา อยาก เราพูดเราบอกเราสื่อสารอยากจะให้เขาเป็นแบบนี้แบบนี้เป็นแบบที่เรา ปรับเข้าหากันได้ไหมเรา แก้ไขตรงนี้เพื่อที่จะได้ประคับประคองกันต่อไปได้ไหมมันอาจจะเป็นอะไรที่คุณพยายามมามากแล้วในความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้นะคะแต่ว่ามันไม่ดีขึ้นนะ มันเป็นในเรื่องของคู่ที่ เรียกว่า ไม่ยอมซึ่งกันและกันค่อนข้างที่จะมีปากเสียงกันบ่อยด้วยความที่เป็นคน ตรงไปตรงมาพูดจากันแรงๆฟาดฟันกันด้วยคำพูดนะคะแล้วก็ ทำร้ายจิตใจกันด้วยทางคำพูดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็เป็นคนที่ ยอมหักไม่ยอมงอเป็นนิสัยที่เอาชนะซึ่งกันและกันในความสัมพันธ์ก็เลยกลายเป็นแบบเรื่องที่พวกคุณอาจจะเรื่องเล็กๆก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นะคะ มันมีในเรื่องของ ความแบบ ถูกทิ้งไว้ข้างหลังความไม่เหลียวแลไม่ใยดีความรู้สึกของอีกฝ่าย ปล่อยให้อีกฝ่ายหนึ่งเฝ้ารอความรักคือร้องขอความรักโหยหาความรักอยู่เพียงฝ่ายเดียวโดยที่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยไม่ได้เติมเต็มณตรงนั้นณจุดๆนั้นให้นะจะเป็นสถานการณ์ก่อนหน้านี้หรือตอนนี้ก็เป็นได้นะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ตัวคุณเองก็รู้สึกมันมีปัญหา แต่คุณก็ยังรักแล้วก็ยังแบบหวงแหนความรู้สึกนี้ไว้ยังหวงแหนเขาไว้ยังอยากเก็บเขาไว้ในความสัมพันธ์อยู่ คือพยายามค่ะหาทางออกที่ดีที่สุดพยายามหา ข้อตกลงร่วมกันเพื่อที่ อยากจะให้กลับมาเป็นความอบอุ่นเป็นความรักที่ดีซึ่งกันและกันได้เหมือนเดิมนะคะแต่ว่ามันก็ดูว่าค่อนข้างที่จะ เรียกว่า3วันดี4วันไข้ไปอย่างเงี้ยคือปัญหามันมาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีกอะไรอย่างเงี้ยปรับตัวกันค่อนข้างยากหน่อยนะคะ มันมีคนแบบ ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันวุ่นวายมันดูสับสนมันดูงุนงงดูไม่มีความชัดเจน ดูแบบ เหมือนตัวเราอยากต้องการที่จะให้มัน แก้ไขตรงเนี้ยเอาแบบแน่ๆเอาแบบ มันปรับปรุงได้แล้วแบบ แก้ไขได้แต่มันเป็นอะไรที่เหมือนพูดว่าจะไม่ทำแล้วก็ทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือน เหมือนมันแบบ มันมีอะไรสองแง่สองง่าม มันเหมือนบางครั้งบางเวลาก็รักเรา บางเวลาก็เหมือนคุณซ่อนใครไว้ คุณซ่อนความรู้สึกอื่นๆไว้หรือเปล่า มันเป็นประมาณนี้นะคะ มันเป็นความแบบระแวง ความ สับสน ที่มันเกิดขึ้นกับตัวเรา ประมาณนี้นะคะ คุณอยากเคลียร์ให้มันชัดๆไปเลย เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย คือต่อให้ได้กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม มันก็จะเป็นจบแบบในแบบเดิมๆอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในการ ความรู้สึกของเขาเองที่มันมีความลังเลจะอยู่หรือจะไปจะเอายังไง หรือตัวเราเองที่ กลัวการกระทำของเขา กลัวเขาจะกลับมาซ้ำรอยเดิมเป็นไปได้ด้วยนะคะ มีการหันหลังเดินออกจากความสัมพันธ์ไปก่อนหน้านี้ และมีคนยังรอคอย ถ้าเขาเดินออกจากคุณไปนะคะ ตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้ มันมีการเดินออกจากกันไป แล้วก็ยังเฝ้ารอคอยกันอยู่ ยังอยากจะพยายามปรับความเข้าใจ พยายามอยากจะทำให้ความรักนี้มันกลับมา เป็นความรักที่มั่นคงที่อยู่ด้วยกันเหมือนเดิม นะคะ หลายๆคนน่ะ มันบอบช้ำกันมามากๆเลยกับความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมา มันทำร้ายจิตใจกันทั้งการกระทำทั้งคำพูดนะคะ เป็นอะไรที่ มันยืดเยื้อเนาะ แล้วก็มันดู ยุ่งเหยิงไปหมดเลย ดูเป็นอย่างนี้ ดูหาทางออก ร่วมกันได้ยากด้วยนะคะ ต่างคนต่างมีอีโก้ ไม่ยอมกัน ไม่ยอมลด อัตราตัวตนของตัวเองลงมา ไม่ยอมที่จะปรับตัวเข้าหาอีกฝ่าย คือไม่ให้ความร่วมมือในความสัมพันธ์นะคะ มีความหวาดระแวง มีการตั้งกำแพงใส่กันด้วยนะคะ ระแวดระวังภัย ก็ ทั้งรักทั้งเหนื่อยเนาะ อาจจะมีคนเรื่องของคนหมู่มากเข้ามาวุ่นวายเข้ามาข้องเกี่ยว เป็นเรื่องของ ถ้าไม่ใช่มือที่3ก็เป็นเรื่องสภาวะแวดล้อมสังคมรอบข้างส่วนตัวที่เข้ามามีอิทธิพลตรงนี้ ทำให้พวกคุณเคลียร์กันยากมากขึ้นนะคะ แบบมีการแบบ ไปปรึกษาคนอื่นไปฟังคนอื่นมากเกินไปจนตอนนี้ตัวเองคิดอะไรเองไม่ได้แล้วอ่ะ คือต้องคอยให้คนอื่นมาชี้ทางชีวิตของตัวเรา ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่โอเคเลยนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ย มันได้จบลงไปก่อนหน้านี้แล้วล่ะ พิมพ์ว่า แต่พวกคุณก็ยังรอคอย ยังมีการรอคอย คุณอยากให้เขากลับมา แก้ไข อยากให้เขารู้สึกผิดกับการกระทำของตัวเขาเอง นะคะ ถ้ามันมีในเรื่องของมือที่3เข้ามา เพราะอีกคนเนี่ยยังไม่พอ ยังไม่รู้จักพอ บางคนอยู่กันเป็นครอบครัว อยู่ด้วยกันแล้ว เปิดตัวกันแล้ว แต่ก็ยังไม่ยอมหยุด ไม่ยอมทิ้งลายเก่า ไม่ยอม ไม่รักษาความรักความสัมพันธ์ไว้ให้มันดีนะคะ ยังมีแบบ ยังรักตัวเองมากกว่า ยังรักสนุกไปวันๆ ยังมองหาคนอื่นไปเรื่อยๆ แบบนี้ความสัมพันธ์ของพวกคุณมันจะ น่าจะ แก้ไขกันได้ยากเลยนะ สิ่งที่คุณได้พบได้เจอมาเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ เรารู้สึกเราถูกหักหลังอ่ะ เรารู้สึกเรา เหนื่อย เราพยายามมากที่สุดแล้วเพื่อที่จะประคับประคอง เพื่อที่จะรักษาไว้ แต่เขาก็เดินออกไป เพราะว่าคนคนนั้นคือรักเรามันไม่เท่ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเขาซิว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เขาคนนั้นของเพื่อนๆราศีมังกรเป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้คิดอะไรทำอะไรอยู่ที่ไหน คนคนนี้ยังรู้สึกเขาสับสนในตัวเองนะคะ เขาเองก็ คือใจหนึ่งเขาก็อยากกลับมารักษาความสัมพันธ์นี้ไว้แหละ เพราะว่าเขาคิดถึง มันมีความผูกพันนะคะ มันมีความแบบ ผูกพัน มันมีอะไรหลายๆอย่างที่เคยทำร่วมกันมา ก่อนหน้านี้ เคยวางแผนอนาคตครอบครัวร่วมกัน เคยอยากจะ ลงหลักปักฐาน อยากจะมั่นคงซึ่งกันและกัน แต่ตัวเขาเองน่ะ ที่เขาไม่ชัดเจน ทำอะไรให้มันแบบคลุมเครือ แล้วก็ยังรักตัวเองมากเกินไป ยังรักสนุก ยังไปเรื่อยๆ ยังไม่ยอมที่จะแบบ หยุด นะคะ เป็นคนที่ เรียกว่า พูดจาแรง ปากจัด <chuckles> นะคะ แบบพูดจาไม่รักษาน้ำใจเนาะ แล้วก็ ตัดสินใจทำอะไรแบบ ยังไงล่ะด้วยความเอาแต่ใจอะด้วยอีโก้ของตัวเองล้วนๆเลยแล้วก็ อาจจะเป็นคนทางไกลได้นะคะเขาคนนี้ มันมีความรู้สึกสับสนงุนงงในการกระทำของตัวเองมากๆเลยนะคะ คือใจหนึ่งคืออยากกลับมาแต่อีกใจหนึ่งก็ ยังอยากไปยังอยากแบบ ยังอยากเล่นยังอยากมีแบบนี้อยู่อะค่ะยังไม่พร้อมที่จะ มั่นคงอะมันคือเขากำลังใช้ความคิดกำลังตกตะกอนความคิดของตัวเองอยู่อะค่ะว่าจริงๆแล้วเขาต้องการอะไรกันแน่ คนของคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนฉลาด จริงๆเขาแก้ปัญหาเรื่องราวต่างๆได้แต่เขาเพียงแค่เขาไม่ลงมือทำ เดี๋ยวคนนี้จะโดน ตัดสิน นะคะ อะไรบางอย่างหรือตัวเขาเองเนี่ยกำลังตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่างให้มันถูกต้องให้มันเป็นไปแบบ ที่ควรจะเป็น แสดงความชัดเจนออกมา ถ้าก่อนหน้านี้เขาดูไม่ชัดเจนไม่ดูไม่ลงมือทำอะไรเลยไม่คิดจะ แก้ไขลุกขึ้นมาแก้ไขอะไรเลยแล้วคนคนนี้พิมคิดว่า มันเจอในเรื่องของ การตกตะกอนความคิดมาแล้วอะค่ะแล้วเขาก็ กำลังหาทางออก แล้วก็แก้ไข ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไป เรียกว่ามอบความยุติธรรมคืนให้กับคุณนะคะ คนนี้ เดี๋ยวเขาน่าจะได้กลับ มามอบความยุติธรรมให้กับคุณแน่ๆเลย มันเหมือนเขาไปตกตะกอนความคิดหลังจากที่เขาห่างจากคุณไป ตัวเขาเองเขาคิดว่าเขา มีความสุขเขารักอิสระเขาเป็นคนที่เจ้าชู้อะค่ะ คือไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ได้คิดว่าวันหนึ่งจะต้องมาเสียดายหรือเสียใจใครเสียใจเพราะใครแต่ว่า กับคุณน่ะมันไม่ใช่นะคะ คุณอาจจะดีลอยู่กับคนที่เกิดในธาตุลมนะคะกุมมิถุนตุลนะเพื่อนๆราศีมังกรเขาเนี่ยเป็นคนที่เหมือนลมอะทุกคนแบบอารมณ์แบบ แปรปรวนอะไม่นิ่งไม่อยู่กับที่คือ ถ้าเกิดแบบ มันมีเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆที่จริงๆแล้วสำหรับเราเราเคลียร์ได้แต่สำหรับเขาคือคิดเยอะคิดมากคิดวนไปวนมาแวบไปแวบมาเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเป็นสภาวะเหมือนคนแบบ ไบโพล่า <chuckles> แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับขนาดนั้นน่ะนะคะแต่เขาดูเป็นคนที่ คิดเยอะแล้วก็คือเกินกว่าเหตุอะเรียกว่าอะไรนะแบบ คิดเกินกว่าเหตุ แต่คนคนนี้ มันเป็นเรื่องที่เขาจะต้องกลับมาแก้ไข นะคะต้องกลับมาแก้ไขเด็ดขาดเลย เอาแต่ใจ ดื้อรั้นนะคะ แล้วก็ ไม่ค่อยฟังใคร ไม่ฟังคุณด้วย ใครพูดอะไรใครเตือนอะไรก็จะไม่ฟัง ความคิดของเขาคือที่สุด คือที่หนึ่งนะคะ แต่ทีเนี้ย ในเรื่องราวเนี้ย มันมีการวนกลับมานะสิคะ คือเขาจะอย่างที่พิมพ์บอก เขาจะต้องวนกลับมาแก้ไขการกระทำ คือมันอยู่ในช่วงที่เขากำลัง ตกตะกอนความคิด อยู่ในช่วงที่เขากำลังใช้ความคิดในการอยากจะแก้ปัญหา มันเป็นอารมณ์ที่เขายังติดอยู่ในความผูกพันบางอย่างที่มีกับคุณในก่อนหน้านี้นะคะ มันเป็นเรื่องพันธสัญญาได้ด้วย ที่เคยพูดเคยบอกกล่าวไว้แล้วทำไม่ได้แล้วมันจบลงไปก่อน นะคะ เขาจะต้องกลับมา มาเปลี่ยนแปลงมาเขาเรียกว่ามาทำให้ คือมาทำให้มันสมดุลซึ่งกันและกันนะคะ มันเป็นอะไรที่มันวนเวียนกันอยู่หลายๆรอบแล้วด้วยได้นะคะ สำหรับคุณกับเขานะ เดี๋ยวเขาจะกลับมา มันมีอะไรที่เขาจะต้องแก้ไข มีอะไรที่เขาจะต้องกลับมา มันมีความผูกพันนะคะ ความผูกพัน ความรักอะไม่เท่าไหร่ แต่ความผูกพันน่ะมันหนักมากๆเลย ขึ้นหนักมากๆ มันคือความผูกพันนี้มันจะตัดกันยากมากมากกว่านะคะ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวพิมพ์จะมาดู ไพ่ Oracle นะคะ ไพ่ Oracle จะบอกเราว่ายังไงบ้าง ขออภัยนะคะ คือพิมพ์ไม่ได้เตรียมไพ่ไว้ <laughs> โอเค มา เรามาดูไพ่ Oracle ชุดเดิม ชุดแรงชุดฟาดของเราจะเป็นยังไง เพื่อนราศีมังกรลัคนามังกร คุณกับเขาอ่ะ เดี๋ยวจะได้มีโอกาสกลับมาพบมาเจอกันอีกอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวจะมีการติดต่อกันมาในโลกออนไลน์นะคะ ในโลกออนไลน์ หรืออาจจะยังติดต่อกันอยู่ก็ได้ แต่แบบ มันจะชัดเจนขึ้นนะคะ มันอาจจะยังไม่ชัดเจนสำหรับพวกคุณ แต่ว่าเดี๋ยวพวกคุณจะเคลียร์ได้ จะชัดเจนมากขึ้นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะเข้ามาช่วยคุณค่ะ สิ่งที่คุณเคยขอพรน่ะ เขาจะมาช่วยคุณนะคะ ความดีที่คุณทำไว้ไม่ได้สูญเปล่านะคะ มันเป็นความเชื่อที่เชื่อมโยงกับจักรวาลได้นะคะ คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการ ได้รับในสิ่งที่คุณอยากได้นั่นแหละ นะคะ เขาจะกลับมาแก้ไข ก่อนหน้านี้ มันมีการแบบ เรียกว่า มันไม่ดีขึ้นเลย แก้ไขยังไงก็ไม่ดีขึ้นเลย มีการปิดบัง มีการโกหกกันนะคะ มีแบบ ทำอะไรลับหลังกันหลายๆเรื่องหลายๆอย่าง แต่ต่อจากนี้มันจะแบบ ได้รับการแก้ไข นะคะ จะได้รับการแก้ไขในที่สุด คนที่เคยแบบ ไม่สนใจเราอะ คนที่แบบถูกเมินจากเขา ถูกแบบ เขาไม่เหลียวแลความรู้สึกเรา ปล่อยให้เราแบบ คือโกรธก็ต้องฮีลตัวเอง หายโกรธเองอะไรอย่างเงี้ย เสียใจก็ต้องหายเองอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวคุณจะได้ รับการเปลี่ยนแปลง เขาจะมาแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเรื่องที่มันยังติดค้างติด พันละวันกันอยู่ก่อนหน้านี้ มันจะ ได้รับการคำอธิบายที่ดีจากเขา คือเขาจะเข้ามาบอกเหตุผลบอกทุกสิ่งทุกอย่าง บอกทุกเรื่องราวที่เขาทำผิดต่อคุณ โดยที่คุณก็ไม่ต้องถามนะคะ มันจะเป็นการกลับมาแก้ปัญหา การกลับมาแก้ไข ทุกอย่างให้มันดีค่ะ เพราะว่ามันยังมีการวนเวียนกลับมา ของคุณและเขาณช่วงเวลาหนึ่งที่พิมพ์เห็นนะคะ เรามาดูบทสรุปเลยนะคะ บทสรุปในความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆ ราศีมังกรลัคนามังกร ขอบทสรุป นะคะ สำหรับเดือนนี้เดือนพฤศจิกายน Temperance ควีนถือดาบขึ้นมาอีกแล้วนะคะ แล้วก็ The Hermit เรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นไปในทางที่ดี และจะมีคนตื่นรู้ ก็คือซึ่งตัวเขาเองนั่นแหละค่ะ เขากำลังแก้ไขอ่ะ เขากำลังแก้ไขปัญหา เขากำลัง คือถ้ายังไม่แก้ ถ้ายังคิดไม่ได้นะตอนนี้ คือเขาจะคิดได้ในที่สุดนะคะ คือจะแบบ จะรู้ตัว จะนึกออก จะรู้ว่า ควรที่จะทำยังไงต่อไปในความสัมพันธ์นี้นะคะ จะเป็นการตัดสินใจที่ ชัดเจนนะคะ คือชัดเจนเลย การกลับมาครั้งนี้คือจะชัดเจน แต่ถามว่า พิมพ์เห็นในเดือนนี้ มันมีโอกาสที่จะแบบชัดเจนในเดือนนี้เลยไหม ก็เต็มที่ขอเป็นเดือนธันวานะคะ ราศีธนูลัคนาธนู แล้วก็ราศีกันลัคนากันเดือนธันวานะคะ นานที่สุดเลยก็คือเดือนปีหน้าไปเลย แต่ว่าขอเป็นธันวานะคะ คือช้าที่สุดที่คนคนนี้คิดจะลงมือทำอะไรจริงๆ คือเขาจะคิดได้จริงๆ คือหมายถึงแบบเขาจะลุกขึ้นมาแก้ไขอะไรบางอย่างจริงๆเนี่ย ก็คือน่าจะเป็นในเดือนธันวานะคะ น่าจะไม่เกินนี้นะ อาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากเขามา คนนี้เป็นคนที่อารมณ์เขาแปรปรวนนะคะ เดี๋ยวเขาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา คือเหมือนเขาคิดว่าเขา จะลุยแล้วตอนนี้แหละ สักพักหนึ่งเขาก็แบบเดี๋ยวรอก่อน อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะคะ คือคนนี้ต้องใช้ความคิดอย่างมากเลยนะ แบบกำลังตามหาคำตอบของตัวเองอยู่นั่นแหละว่าจริงๆแล้วกับคุณเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ คือเขายังรักคุณหรือว่าเขา ไม่ได้รักคุณแล้ว ทำไมเขายังมีคุณอยู่ในหัวตลอดเวลา ยังลืมคุณไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมีแรงดึงดูดบางอย่างที่ทำให้เขายังคิดถึงเรา ยังนึกถึงเราตลอดเวลา คิดวนๆเกี่ยวกับเราอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วท้ายๆที่สุดคำตอบที่เขาตามหามันจะชัดเจนขึ้นทั้งกับคุณทั้งกับเขานะคะ เดี๋ยวจะได้กลับมาแก้ไขมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ โอเค สำหรับ คลิปวันนี้นะคะของเพื่อนๆ ราศีมังกรลัคนามังกรประจำเดือนพฤษภาคมจบแล้ว พฤศจิกายนจบแล้วนะคะ ขออภัยนะคะทุกคน ก็คือขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็คอมเมนต์ต่างๆ แชร์ความรู้สึกกันนะคะ ขอขอบคุณที่เป็นกำลังใจที่ดีให้กับพิมพ์เสมอมา พิมพ์เองก็เช่นเดียวกัน จะยืนหยัดอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆเช่นเดียวกันนะคะ ผ่านพ้นเรื่องราวที่ไม่ดี เรื่องราวที่แย่ๆนะคะ ทิ้งมันไว้ในปีเก่านะคะ อีกไม่กี่เดือนเราจะผ่านพ้นกันไปในปีใหม่กันแล้วนะคะ เราจะข้ามผ่านเรื่องเลวร้ายไป <coughs> พร้อมๆกันนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนสุขสมหวังนะคะ สำเร็จในความรักความสัมพันธ์ที่ไม่เข้าใจก็ขอให้เข้าใจกัน ที่ยังไม่ชัดเจนก็ขอให้ชัดเจน ที่ยังโสดก็ขอให้พบเจอเนื้อคู่ที่เป็นเนื้อคู่ของเราจริงๆ รักแท้จริงๆที่มาเป็นตัวจริงไม่ได้มาเป็นตัวหลอกนะคะ อยู่กับเราใช้ชีวิตบั้นปลายกับเราไปตลอดชีวิต สุขสมหวังทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ